สวัสดีเจ้า วันนี้มาถ่ายดอกคุณนายตื่นสายให้เจ้า ยังบบานแต่เจ้า ดอกข้างรั้ว เปิ้นรณรงค์ว่าหน้าบ้านน่ามองเจ้า ทุกบ้านจะมีดอกไม้หน้าบ้านนะเจ้า นี่คุณนายตื่นสายกำลังจะบานเจ้า นี่บานแล้วเจ้า ดอกข้างรั้ว หน้าบ้านน่ามอง ดอกเข็มเจ้า ถ้ามีไหว้ครู หลานจะมาเก็บเอานะเจ้า ต้องใส่ดอกเข็มมาเจ้า ใส่ดอกเข็มไปด้วย ถ้าไหว้ครูอะ ดอกมะเขือ แล้วก็หญ้านะเจ้า หญ้า หญ้าอย่างก็นะเจ้า จำชื่อบ่ได้แล้ว หญ้า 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 เป็นไม้มงคลนะเจ้า ที่เอาไปไหว้ครูอะเจ้า ช่างสวยงามเหลือเกินดอกเข็ม หน้าบ้านนะเจ้า ต้องมีนะเจ้า ยังมีผักไว้แกงด้วยนะเจ้า คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า